ทุนเอื้อนิ่มนวลเอื้อพิยกุลนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับกองทุนของคุณพ่อเอื้อ พิยกุล นะครับให้ท่านผู้มีเกียรติและก็ คณะครูอาจารย์ได้รับทราบ นะครับ ครับกองทุนการศึกษาทุนเอื้อ นิ่มนวลเอื้อพิยกุลนี่นะครับ เริ่มก่อตั้งเมื่อเดือนสิงหาคม 2524 ซึ่งเป็นการเสียชีวิตของคุณนิ่มนวลเอื้อพิยกุล นะครับคุณพ่อได้ตั้งกองทุนไว้ นะครับจำนวนหนึ่ง นะครับ ซึ่งกองทุนนี้ถ้าตั้งแล้ว ถ้าหากว่าเราจะนำไปมอบให้เป็นทุนการศึกษาครั้งเดียวไปเลย ก็คงจะไม่มีวันนี้ นะครับแต่ด้วยความที่ท่านเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล นะครับมองเห็นคุณค่าของการศึกษา ของชุมชน นะครับท่านก็เลยให้แนวคิดว่า น่าจะนำเงินนี้ตั้งไว้เป็นกองทุน นะครับแต่เมื่อท่านตั้งเป็นกองทุนแล้วท่านก็ติดตามผมตลอด
ให้นักเรียนทุกคนประนมมือ
เอื้อนิ่มนวลเอื้อพิญญกุล และครอบครัวเอื้อพิญญกุล ท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลปากแมด ท่านผู้มีเกียรติ คณะครูที่เคารพทุกท่าน กับผมในนามตัวแทนของคณะกรรมการดำเนินการกองทุนเอื้อนิ่มนวลเอื้อพิญญกุล ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการมอบทุนการศึกษากองทุนเอื้อนิ่มนวลเอื้อพิญญกุลในวันนี้ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดี
ไปเข้าแถวข้างหน้าเลย
เดินด้านนี้เลยค่ะ
ไปชะลอหน้า
เข้าแถวเลยลูกเข้าแถวเลย เข้าแถวมาเลยลูก สี่ครับรับเลยลูก รับเลยลูก รับเลย ครับ หมดแถวเลยครับ เอาเลยครับ หันหน้ามา
เอาต่อไปยืนขึ้น ไปทีละที
โรงเรียนบ้านน้ำชำประชาราษฎร์สามัคคี1เด็กชายกวีบุญพาชั้นอนุบาล1 2เด็กชายวันพิชิตบุญพาอนุบาล2 3เด็กชายณัฐพลปัดศรีชั้นประถมศึกษาปีที่1 4เด็กชายถาปนพงศ์ปิงตาชั้นประถมศึกษาปีที่2 5เด็กชายกิติพงษ์วงเรือน ชั้นประถมศึกษาปีที่3 6เด็กหญิงกัลยาสุวรรณรัตน์ชั้นประถมศึกษาปีที่4ค่ะ
บอกเลย
7เด็กหญิงกัญญารัตน์แผ่ผายชั้นประถมศึกษาปีที่5 8
วิศวกรหอมห่อน เด็กชายภูวดลป้องกัน เด็กหญิงปริชัดอินอ้น เด็กชายธนกรเขียวชอุ่ม เด็กชายภูวเนศป้องกัน เด็กหญิงพรรัตน์อินอ้น และเด็กหญิง
พวงศ์ชั้นอนุบาล2ยืนเลยนะคะ8เด็กหญิงพรทิตาแสงคำพงศรีชั้นมัธยมศึกษาปีที่2เด็กชายสถาปัตย์มณีเจริญวันชั้นมัธยมศึกษาปีที่3เด็กหญิงกมลลักษณ์อินต่อง
ลำดับต่อไปนักเรียน รับทุนการศึกษาของโรงเรียนบ้านมหาโพธิ์นะครับเด็กชายวัชระศรีทอง และเด็กหญิงสุภมาศคานีครับ
นี่เนี่ย
ใจมันซ่อนไปก่อน
เป็นอย่างไร
โรงเรียนบ้านในเวียง1เด็กหญิงนักกนิตาเป็นใจ2เด็กชายสิรศักดิ์แสนคำลือ บ้านในเวียง อนุบาลหนึ่งเด็กหญิงนัทกลิตาเต็มใจอนุบาลสองเด็กชายศิรศักดิ์แสนคำลือชั้นป.1 เด็กชายชยานนท์อนุกูล เด็กหญิงชุติการแจ่มใจหานเด็กชายณัฐวุฒิคมกล้า ทั้งหมด55ทุน นะคะ
ครับดับต่อไปขอ
ก็ผู้ที่เป็นเกียรตินะครับที่ได้มาเป็นประธาน มอบทุนในกองทุนของพ่อเอื้อนิ่มนวลเอื้อมีคุณในวันนี้นะครับพร้อมกับลูกหลานของพ่อเอื้อทุกๆคนนะครับและจะได้มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พ่อเอื้อในวันเดียวกันนี้ด้วยครับ จากขอขอบคุณที่ได้มาร่วมเป็นเกียรตินะครับการมอบทุนครั้งนี้เป็นครั้งที่เป็นปีที่30แล้วนะครับ